แบบแค่ได้เจอธรรมชาติแบบนี้ก็เหมือนได้ชาร์จแบตแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ใครเป็นบ้างหรือเปล่านี่นี่นี่แล้วเจอแล้วทุกคนมะลิคาเฟ่ นี่นะคะเดินลงมาก็จะเห็นแบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ เป็นโกโก้คาราเมลแบบเย็นค่ะ เดี๋ยวขอดูขนมก่อนนะคะ เอาเอามะพร้าวอ่าชิ้นหนึ่งค่ะ ได้มาแล้วนะคะทุกคน โกโก้คาราเมลแบบปั่นนะคะแล้วก็โกโก้คาราเมลเย็นนะคะทุกคนเข้มข้นมากเลยอ่ะทุกคนแบบว่าตัวช็อกโกแลตเอยนะคะอะไรเอยแล้วก็จะหอมนมแล้วก็หอมคาราเมลมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขอลองเป็นตัวนี้นะคะจริงๆเป็นของอาติน้อยนะคะแต่ผมจะลองชิมให้ทุกคนดูนะคะเป็นโกโก้คาราเมลปั่นนั่นเอง โอเคอ่ะทุกคนคือแบบว่ามันจะมีความเข้มข้นกว่านะคะทุกคนแล้วก็ มันชื่นใจอ่ะ <laughs> เป็นแบบนี้เลยนะคะมาทานไปพร้อมๆกันเลย นะคะของแบบตัวครีมแล้วก็ตัวเนื้อมะพร้าวที่เขามีมาให้นะคะ ถ้าถามเรื่องความหวานก็คือหวานกำลังพอดีนะคะแล้วก็ตัวเนื้อเค้กนะคะมีความนุ่มมากๆ